หนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำใครที่เป็นสายหอยยกมือขึ้น วันนี้จะพาไปทานหอยแครงที่บอกได้สั้นๆว่าสุดยอด
ชื่อเจ้ภานะคะ หอยแครงลวกเจ้ภาวงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอย1เลยนะคะ 43 ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านู้นเปิดเนี่ยขายอยู่ปั๊มน้ำมันศรีเสวตค่ะจานละ7 บาท ค่อยๆขึ้นมาจนจานละ100แล้วค่ะ พอดีแฟนตกงานก็เลยไปขอตังค์พี่ชายแฟนเขาบอกไม่มีตังค์อย่างนี้กันเอารถคันนี้ไปขายหอยเขาก็สอนน้ำจิ้มมาพอชิมว่ามันใช้ไม่ได้ทำไมมันขายไม่ดีนะ10 โลถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่หมดอีกฉันต้องมาทานเองทุกคืนฉันเลยปรับปรุงเองได้เข้าที่ปุ๊บว่าสูตรนี้มันเข้ากับหอยก็เลยหยุดตรงนั้น หอยมีเกล็ดค่ะมาจากป้อมประจุนหอยไม่มีคาวนะคะที่ร้านแล้วก็เอาหอยกลางๆใหญ่ไปก็ไม่ดีมันเหนียว มี3อย่างนะคะมีเลือด แล้วก็สุกกลางๆแล้วก็สุกๆเลยค่ะ คนชอบเลือดมันก็มีความหวานถ้าเบื่อกลางๆมันก็พอดีพอดีแต่สุกมันถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มมันคล้ายๆปลาหมึก คนนิยมกลางมากกว่าถ้าเลือดเนี่ยส่วนมากเขาเลือดไม่พอต้องบำรุงเลือดบางคนก็มาหมอเขาสั่งมาให้กินหอยแครงเอาเลือดได้เดี๋ยวจัดให้ วันหนึ่งเป็นร้อยเป็นร้อย
เป็นร้อย
หอยมาเนี่ยจะปล่อยไว้ที่พื้นให้ไม่เขาคายดิน2 ชั่วโมงเวลาหอยมันแลบลิ้นเนี่ยมันจะคายดินออกมาเสร็จจาก2 ชั่วโมงก็ล้างหอยออกมาขายน้ำเดือดเดือดแล้วก็หลีแก๊สเบาๆให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลา แรกๆใช้เหรียญแกะพอแกะปุ๊บมันลื่นก็ใช้ช้อนทุบแบนแล้วก็เอามาแกะก็ใช้ไม่ได้อีกก็เลยตัดสินใจเอาฝาจีบเนี่ยทุบแบนข้างหนึ่งข้างที่จับเนี่ยแบนข้างที่มีฟันนี่ใช้เหนียวเอาใช้มือข้างหนึ่งแล้วก็ใช้ฝาข้าง น้ำจิ้มมีซีฟู้ดเผ็ดเปรี้ยวเค็มไม่มีถั่วนะคะ3 รสก็มีเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็มีบวยก็มีเค็มเปรี้ยวหวานส่วนมากที่ฉันขายมีชื่อนี่นะ3 รสมากกว่า ความใส่ใจของน้ำจิ้ม แล้วหอยที่นี่ไม่มีคาวด้วยเห็นลูกค้าเขาพูดกันบอกว่าหอยที่นี่จะอร่อยกว่าที่อื่นบางคนบอกว่าที่นี่ไม่ต้องใช้มะนาวล้างมือหรอกล้างน้ำเปล่านี่แหละไม่มีคาวของไม่ดีฉันทิ้งหมด มีแต่คนเขาชมว่าน้ำจิ้มที่นี่อร่อยแม่ค้าก็ใจดีไม่โวยวายไม่อะไรทั้งนั้น ที่ร้านจะปิดวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพระใหญ่ค่ะเปิดบ่าย3 โมงถึง3 ทุ่มนะคะวงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอย1ค่ะอย่าลืมมาทานหอยแครงร้านเจ๊ภานะคะไม่ว่ากี่ปีน้ำจิ้มยังยอดเยี่ยมอยู่อย่างนี้เลยนะคะ
โอ้โหเห็นแล้วอยากจะพุ่งตัวไปหาเจ๊ภาเลยจ้าสั่งหอยแครงสักโล2 โล
จ้า
กินจริง
จริง
สุดๆไปเลย
อ่ะคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาคุยกับเราได้
ค่ะ
ไม่สาดน้ำปีนี้แล้วจะสาดอะไรแทนล่ะ
ค่ะ
บอกกันหน่อยใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวชอบก็